สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Health for Life กันอีกแล้วนะคะ รายการดีๆ ที่จะนำสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากท่านผู้ชมกันสำหรับผู้ที่กำลังจะเริ่มต้นออกกำลังกาย แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเนี่ย วันนี้เรามีการเริ่มต้นออกกำลังกายการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนออกกำลังกายมาฝากกันค่ะ การออกกำลังกายที่ง่ายที่สุดก็คือการเดินและการวิ่ง เพราะสามารถทำได้โดยไม่ต้องมีอุปกรณ์ใด ๆ หรือต้องใช้สถานที่เฉพาะ แต่ถึงแม้ว่าจะดูเป็นเรื่องง่าย แต่ถ้าไม่รู้วิธีการเตรียมตัวที่ถูกต้อง ก็อาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อเอ็นหรือข้อต่อได้ วันนี้เราจะมาแนะนำการเตรียมตัว และการบริหารเพื่อยืดคลายกล้ามเนื้อก่อนออกเดินหรือวิ่ง ขั้นตอนแรกคือการเตรียมพร้อมตั้งแต่เครื่องแต่งกาย เสื้อผ้าที่สวมใส่ควรสวมใส่สบาย กระชับคล่องตัว เนื้อผ้าต้องซับเหงื่อได้ดี และไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับหรือเครื่องแต่งกายที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ รองเท้าผ้าใบควรมีขนาดพอดีกับเท้า สวมใส่แล้วกระชับไม่เลื่อนหลุดง่าย ควรจะเป็นรองเท้าผ้าใบสำหรับใส่เล่นกีฬาโดยเฉพาะจะดีที่สุด เพราะจะช่วยรับแรงกระแทกได้ดีกว่ารองเท้าผ้าใบธรรมดา และควรสวมถุงเท้าเพื่อลดการเสียดสีระหว่างเท้ากับรองเท้าขณะออกกำลังกายค่ะ สำหรับใครที่เป็นคนเหงื่อออกมากก็ควรมีผ้าขนหนูผืนเล็กๆเอาไว้ซับเหงื่อเพื่อไม่ให้เหงื่อเข้าตาจนเกิดอาการระคายเคืองได้ค่ะ เมื่อเราเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการบริหารเพื่อยืดคลายกล้ามเนื้อค่ะ ก่อนที่เราจะออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ เราก็ควรที่จะมีการยืดคลายกล้ามเนื้อก่อน เอ่อเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมกล้ามเนื้อที่จะใช้นะคะ ให้ตื่นตัวแล้วก็มีการผ่อนคลายค่ะ แล้วก็จะเป็นการลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อที่แข็งแรงไม่เท่ากัน แล้วก็การยืดเกร็งของกล้ามเนื้อด้วยค่ะ ท่าบริหารเพื่อยืดกล้ามเนื้อในแต่ละท่าเป็นการยืดกล้ามเนื้อที่ต่างส่วนกัน ท่าที่หนึ่ง คอ ค่อยๆก้มศีรษะลงมาช้าๆ จนคางจรดหน้าอก จนเริ่มรู้สึกตึง ค้างไว้ ยี่สิบ วินาที แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ จนสุด แล้วค้างไว้อีก ยี่สิบ วินาทีค่ะ จากนั้นเอียงคอไปทางด้านซ้าย จนเริ่มรู้สึกตึง ค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีเช่นกัน แล้วค่อยสลับไปทางด้านขวา ท่าที่สอง ไหล่หลังเอว ยืนปลายเท้าห่างกันระดับไหล่ กางแขนออกไปทั้งสองข้าง แล้วค่อยๆหมุนลำตัวไปทางซ้าย ช้าๆ ตามองที่ปลายนิ้วซ้ายจนรู้สึกตึง ค้างไว้ ยี่สิบ วินาที แล้วจึงค่อยๆหมุนไปทางขวา ทำเช่นเดียวกันค่ะ ท่าที่สาม หลัง เอว สะโพก ยืนปลายเท้าห่างกันระดับไหล่ มือเท้าเอว ค่อยๆเอียงตัวไปทางซ้ายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จนรู้สึกตึง หยุดและค้างไว้ ยี่สิบ วินาที แล้วจึงค่อยๆเอียงตัวไปทางขวา ทำเช่นเดียวกันค่ะ ท่าที่สี่ หลัง สะโพก และต้นขาด้านหน้า แยกเท้าให้ห่างที่สุดเท่าที่จะทำได้ ย่อเข่าซ้ายลง พร้อมเอี้ยวตัว เอาศอกซ้ายมาวางบนเข่าซ้าย พยายามให้เข่าขวาตึง และส้นเท้าขวาไม่ยก ค่อยๆย่อเข่าซ้ายจนรู้สึกตึง หยุดค้างไว้ ยี่สิบ วินาที แล้วสลับไปทำทางด้านขวาค่ะ ท่าที่ห้า หลัง สะโพก ต้นขาด้านหลัง ยืนเท้าห่างกันระดับไหล่ ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้า แล้วค่อยๆก้มตัวส่วนบนลงไปข้างหน้า โดยให้กล้ามเนื้อคอและแขนคลายตัว ไม่เกร็ง ก้มต่ำลงไปช้าๆ จนรู้สึกตึงที่ต้นขาด้านหลัง จึงหยุดค้างไว้ประมาณ ยี่สิบ วินาทีค่ะ ท่าที่หก เข่า ต้นขาด้านหน้า หาที่เกาะเพื่อไม่ให้เสียหลัก งอเข่าซ้าย ใช้มือขวาจับปลายเท้าซ้าย แล้วค่อยๆดึงเข้าหาตัว จนส้นเท้ามาจรดก้น ค้างไว้ ยี่สิบ วินาที แล้วจึงสลับไปงอเข่าขวา จับปลายเท้าขวาด้วยมือซ้าย ดึงเข้าหาแบบเดียวกันค่ะ ท่าที่เจ็ด หลัง สะโพก ต้นขา หาเก้าอี้หรือรั้วบ้านสูงระดับเข่า วางส้นเท้าพาด แล้วค่อยๆก้มตัวไปข้างหน้าให้ได้ไกลที่สุด จนรู้สึกตึง โดยเอื้อมมือไปจับหน้าแข้งหรือข้อเท้า หรือปลายเท้า และแต่ว่าหลังใครจะยืดได้มากน้อยกว่า ค้างไว้ ยี่สิบ วินาที หมุนปลายเท้าที่อยู่บนพื้นจนตั้งฉากกับขาข้างที่ยก แล้วค่อยๆเอี้ยวตัวไปหาเท้าข้างที่พาดอยู่ จนรู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านใน ค้างไว้ ยี่สิบ วินาที แล้วจึงค่อยๆเอี้ยวตัวมาด้านตรงข้ามจนรู้สึกตึง เสร็จแล้วสลับขาขวาทำเช่นเดียวกัน ท่าที่แปด หลัง สะโพก ต้นขา เข่า ยืนตรง งอเข่าขวาขึ้นมาให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เอามือทั้งสองจับเข่า แล้วดึงมาชิดอกไว้ประมาณ สิบห้า วินาที แล้วสลับเป็นขาซ้ายค่ะ ท่าที่เก้า เอ็นร้อยหวาย น่องหลัง สองมือเท้าหรือจับผนังเสาหรือต้นไม้ที่มั่นคง ยืนห่างออกมาประมาณ หนึ่ง เมตร ก้าวเท้าขวาออกไปหนึ่งก้าวใช้มือยันกำแพงหลังตรง โน้มตัวลงสู่พื้นโดยงอส้นเท้าวางราบกับพื้น ลดตัวลงต่ำจนรู้สึกตึงที่หลัง น่องขวาและเอ็นร้อยหวายขวา ค้างไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที แล้วสลับเป็นขาซ้ายค่ะ ท่าบริหารเพื่อยืดกล้ามเนื้อเหล่านี้ควรทำทั้งก่อนและหลังเดินหรือวิ่งออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายมีประโยชน์อย่างยิ่ง และยิ่งมีการเตรียมตัวที่ถูกต้องแล้ว ผลลัพธ์ก็จะยิ่งดีขึ้นค่ะ คุณผู้ชมก็คงได้รับความรู้เกี่ยวกับการเตรียมตัวออกกำลังกายไปพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็
Someone to hold me tight,
น้อยต่อคนที่สนใจ
that would be very nice.
ยังไงวันนี้ ดิฉันก็ขอลาไปก่อน
Someone to love me right, that would be very nice.
พบกันใหม่โอกาส หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Someone to understand each little dream in me. Someone to take my hand, to be a team with me. So nice, life would be so nice if one day I find someone who would take my hand and samba through life with me.